กดเลยนะ
ครับเดี๋ยววันนี้มา First Flight บินนักบินหญิงนะครับครั้งแรกครับเดี๋ยวเราจะขึ้นให้ก่อน
ไม่ต้องเร่งมันแค่เลี้ยวซ้ายขวาอย่างเดียวใช่ไหม
เดี๋ยว up ซ้าย up ขึ้นขวาอย่างเงี้ย ทางฝั่งนี้ไม่ต้องไปจับฝั่งนี้จับแค่นั้นนี่เดียว รอก่อนนะอย่าเพิ่งเลี้ยวเลี้ยวซ้าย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  up up นิดๆโอเค up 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 อีกที up อีกที up อีกที ขึ้นขวานิดนึงโอเค บินครั้งแรกครับ ซ้าย up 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 เลยขึ้นขวาขึ้นขวาเลย ซ้ายซ้ายซ้ายไว้ดิอย่าลืมคืนมาขวาดิ up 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 ขึ้นขวาเอ้ยขึ้นซ้าย
มาแล้ว
อ้าว
แบตหมดหรือเปล่า เฮ้ยลืม แบตจะหมดแล้วแหละ
สาย receive มันขาดอันเนี้ย
อ้าว
บินได้บินใกล้ๆ บินอยู่แถวนี้
ได้เหรอ
เนี่ยซ้าย เลี้ยวขวาคืนอยู่แถวๆนี้แหละ
ซ้ายเลยนะ
เดี๋ยว up ไว้เดี๋ยวดึงตั้ง up ไว้หน่อย
<laughs> ตันมันส่องไว้ดู
ลงดีกว่า
เออ แล้วทำไมไม่เอาสายสัญญาณที่มันดีๆอะ
สายสัญญาณมันขาด receive ตอนเนี้ย ลง
ตั้งด้วย
เดี๋ยวรอตั้นบิน เย็นนี้สาย receive มันไม่ดี บินไกลแล้วหลุดต้องเปลี่ยน receive ใหม่
อะไรเอง อันนี้คืออันเก่าเหรอ
ตัวที่หลุดอะไรตัวที่หลุดวันนั้นอะ
อ้าวแล้วเอามาใช้ทำไมเอ้า
ก็มาบินได้งั้นหนึ่งบินได้แต่ตัวเองบินเขาจะไกล